สวัสดีครับแฟนๆของ ANADIGI นะครับทางช่อง YouTube มาพบกันอีกครั้งกับช่วงแกะกล่องของเรานะครับซึ่งผมจะพาไปพบกับนาฬิการุ่นต่างๆที่น่าสนใจซึ่งอยู่ในตลาดเมืองไทย และก่อนที่จะไปดูการแกะกล่องในวันนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับแบรนด์ที่กำลังจะพูดถึงนะครับแม้ว่าจะเพิ่งถือกำเนิดในตลาดนาฬิกาได้ไม่นานแต่ต้องบอกว่า Hublot คือแบรนด์นาฬิกาที่มีความโดดเด่นในหลายๆด้านนะครับทั้งในเรื่องของเอกลักษณ์การออกแบบและการเป็นเจ้าแห่งวัสดุด้วยการนำวัสดุที่หลากหลายมาใช้ในการผลิตนาฬิกาของตัวเองสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และเป็นสิ่งที่แฟนๆจดจำหรือมักระลึกถึงนาฬิกาของ Hublot ได้อยู่เสมอก็คือเรื่องของดีไซน์ซึ่ง Big Bang ที่ถือกำเนิดขึ้นมานั้นนะครับมีรูปทรงที่สวยสะดุดตาและมีกลิ่นอายของการผสมผสานงานออกแบบดั้งเดิมของแบรนด์ที่ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตามปรัชญาของแบรนด์ที่ว่า The Art of Fusion นะครับ ขอบตัวเรือนแบบทรงกลมและฝังหมุดเอาไว้ หก จุด สะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบที่นาฬิกาเรือนนี้ได้รับแรงบันดาลใจมานะครับซึ่งคำว่า Hublot ที่เป็นชื่อแบรนด์นั้นเป็นภาษาฝรั่งเศสที่มีความหมายเดียวกับคำว่า porthole ในภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้มีความหมายถึงช่องหน้าต่างของเรือซึ่งถ้านึกภาพกันออกนะครับหน้าต่างที่ว่าจะเป็นช่องกลมๆและมีขอบหนาพร้อมกับมีหมุดปักเอาไว้นะครับซึ่ง Hublot ได้นำแนวคิดนี้มาใช้ในการออกแบบนาฬิกาของตัวเองจนเป็นเอกลักษณ์ที่มีความโดดเด่นและไม่เหมือนใคร มาดูกันที่ Big Bang Unico Titanium Blue นะครับ นาฬิกาเรือนนี้ใช้ไทเทเนียมเกรด ห้า เป็นวัสดุในการผลิตตัวเรือน แน่นอนว่าทำให้มีน้ำหนักเบานะครับ แต่มีความทนทาน และที่สำคัญสีมีความสวย โดยพื้นผิวจะออกเทาด้านๆ ดูสวยและสปอร์ตกว่าพวก steel บนตัวเรือนก็มีการขัดแบบซาตินสลับกับขัดเงานะครับ พร้อมกับมีสีน้ำเงินที่ทำให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ ตัวเรือนถูกออกแบบให้เชื่อมต่อเข้ากับสายได้อย่างเรียบเนียนนะครับ มาพร้อมกับระบบ One Click System นะครับที่ได้รับการจดทะเบียนสิทธิบัตรทำให้สามารถเปลี่ยนสายได้อย่างง่ายดายนะ แน่นอนครับตัว Hublot เองเนี่ยถือกำเนิดมาบนพื้นฐานของความกล้าในการฉีกกฎ ซึ่งถ้ายังจำกันได้นะครับ ตอนที่แบรนด์เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ย พวกเขาคือนาฬิการะดับหรูหราเรือนแรกของโลกที่กล้าใช้สาย rubber หรือสายยางจับคู่กับนาฬิกาตัวเรือนทองของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ เพราะตามปกติแล้วกลุ่มนาฬิการะดับหรูพวกนี้มักจะเลือกใช้สายที่ผลิตจากโลหะ หรือไม่ก็สายหนังมากกว่านะครับ เพราะว่าสามารถสะท้อนความหรูหราได้ดีกว่า ตรงนี้ได้ได้เป็นเหมือนกับสิ่งที่ถ่ายทอดลงมานะครับ แล้วก็ทำให้ Big Bang Unico เองเนี่ยมาพร้อมกับสายยางที่สวยแล้วก็ดูดีนะครับ เป็นสายสีน้ำเงิน ซึ่งเข้ากับเทรนด์ในปัจจุบันนะครับ อีกสิ่งที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของ Big Bang Unico ก็คือหน้าปัดในสไตล์ Skeleton ซึ่งคุณสามารถมองเห็นชิ้นส่วนกลไกที่อยู่ด้านหลังผ่านความเปลือยเปล่าของตัวหน้าปัด หน้าปัดย่อยจับเวลาจะอยู่ในตำแหน่ง สามนาฬิกา และตรงส่วนนั้นจะมีการเจาะช่องสำหรับแสดงวันที่เอาไว้ ขณะที่หน้าปัดในตำแหน่ง เก้านาฬิกาจะเป็นเข็มวินาทีแยกของระบบเวลาหลัก ขณะที่หลักชั่วโมงจะมีการบอกด้วยตัวเลขอาราบิกขนาดใหญ่นะครับในตำแหน่ง หก แปด สิบ สิบสอง และขีดบอกเวลา ซึ่งถูกจัดวางอย่างลงตัวบนหน้าปัด Big Bang Unico Titanium Blue มากับกลไกอัตโนมัติจับเวลานะครับที่เป็น in-house ของพวกเขาซึ่งก็คือกลไก เอช ยู บี หนึ่งสองแปดศูนย์ Unico ซึ่งกลไกรุ่นใหม่เนี่ยมีการออกแบบให้บางลงนะครับ โดยมีการใช้โรเตอร์ขึ้นรางที่มีความบางนะครับ ส่งผลให้ตัวกลไกเนี่ยมีความหนาลดลงที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร นอกจากนั้นฟังก์ชันต่างๆก็ยังอยู่ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ flyback ที่คุณสามารถกดจับเวลาแล้วก็รีเซ็ตตัวเวลาได้เพียงใช้ปุ่มเดียวนะครับ หรือระบบ column wheel นะครับที่อยู่ข้างในทำให้สามารถกดปุ่มจับเวลาได้อย่างนุ่มนวลนะครับ และมีความฉับไวและเที่ยงตรง ส่วนกำลังสำรองพลังงานก็ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาในกลุ่มระดับไหนสำหรับคนที่รักนาฬิกาตัวจริงแล้ว พวกเขามักจะต้องมีนาฬิกาที่เรียกว่าอยู่เหนือกฎเกณฑ์ทั่วไปอยู่ในกลุ่ม ส่วนจะมีมากจะมีน้อยนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่แหละครับผมถือว่าเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Hublot สามารถเติบโตในตลาดได้อย่างโดดเด่นและต่อเนื่อง รวมถึงได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า เอาละครับสำหรับการรีวิวและแกะกล่องในวันนี้คงจบลงเพียงเท่านี้ ส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันโปรดติดตามกันต่อไปครับ